สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดวุ้นเส้นหมูสับใส่ไข่นะครับ ส่วนผสมและเครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำวุ้นเส้น วันนี้ผมใช้เป็นวุ้นเส้นแบบแห้งนะครับ ก็ฉีกซองแล้วก็นำมาแช่น้ำทิ้งไว้สักประมาณ 15 นาทีนะครับผม หรือใครจะแช่ทิ้งไว้สักประมาณ 30 นาทีก็ได้นะครับ จากนั้นก็มาเตรียมเครื่องกันเลยครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ จากนั้นก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็สับให้ละเอียดเลยนะครับ ความละเอียดนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับผม ของผมก็จะสับให้ได้ความละเอียดประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะนำแครอทมาหั่น ตัวนี้ก็หั่นเป็นชิ้นตามความชอบได้เช่นกันนะครับผม ผมก็จะหั่นเป็นชิ้นแบบเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะนำต้นหอมมาหั่นเป็นท่อนเอาไว้โรยสำหรับตกแต่งหน้านะครับ ตามด้วยมะเขือเทศนะครับผม วันนี้ผมก็เลือกใช้มะเขือเทศจำนวนทั้งหมดประมาณ 1-2 ลูกนะครับ เราก็จะมาหั่นเป็นเฉียงๆไว้เลย แล้วก็ตามด้วยกะหล่ำปลีนะครับ ตัวนี้ผมก็จะหั่นกะหล่ำปลีให้เป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราแช่วุ้นเส้นได้ที่แล้วเนี่ยเราก็เทน้ำออกนะครับ แล้วก็ตักพักสะเด็ดน้ำเอาไว้ แล้ววันนี้ผมก็จะเลือกใช้เป็นน้ำมันหมูนะครับ เพราะว่าน้ำมันหมูเนี่ยก็จะให้ความหอมมากกว่าน้ำมันพืชนะครับผม น้ำมันร้อนได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะใส่กระเทียมสับลงไปนะครับ เราก็จะผัดกระเทียมหรือว่าเจียวกระเทียมเนี่ยให้มีกลิ่นหอมได้ที่นะครับ จากนั้นก็นำหมูสับลงไปนะครับ วันนี้ผมใช้หมูสับประมาณ1ขีดครึ่งนะครับผมหรือว่า 150 กรัมนั่นเองนะครับ หมูเริ่มสุกได้ที่ในระดับหนึ่งแล้วก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ เราจะยีให้ไข่ไก่สุกในระดับหนึ่งก่อน แล้วค่อยนำไปผสมกับหมูที่เราพักไว้ด้านข้างๆนะครับผม เราก็จะผัดไข่กับหมูให้เข้ากันดี จากนั้นก็ใส่วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้เนี่ยลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยกะหล่ำปลีนะครับ แล้วก็แครอท จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบให้เส้นมีความสั้นเนี่ย ขั้นตอนก่อนที่เราจะใส่เส้นลงไปเนี่ยเราก็สามารถใช้กรรไกรเนี่ยตัดเส้นให้สั้นลงก่อนได้นะครับ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายซอสปรุงรสซอสหอยนางรมแล้วก็พริกไทยป่นนะครับ แล้วเราก็จะผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่มะเขือเทศกับต้นหอมหั่นท่อนลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ จากนั้นก็เร่งไฟแรงแล้วก็ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดี เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่แล้วเราก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยครับสำหรับเมนูผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ใส่หมูสับเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะครับ สามารถเอาไปทำกินเองที่บ้านได้หรือว่าจะนำสูตรไปทำขายประกอบอาชีพก็ได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อยากให้ทำคลิปไหน อยากให้ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ